สวัสดีครับ Glory Farm สวนอะโวคาโดอินทรีย์ หมู่บ้านขุนแปะอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้ขอนำท่านมาชมการหมัก ขี้วัวนมด้วยแบคทีเรียสังเคราะห์แสงสีม่วง เพื่อจะกรองน้ำเก็บเอาไว้ใช้ฉีดพ่นทางใบนะครับ ถังนี้จะเป็นถัง 200 ลิตร เดี๋ยวเราใส่ขี้วัวนม ตอนนี้มีประมาณสัก ครึ่งกระสอบ นะขี้วัวนมมีครึ่งกระสอบ ใส่ลงไปนะครับตอนนี้เติมน้ำไปให้ท่วมนะครับวันนี้เราหมักขี้วัวนมนะครับครึ่งกระสอบ น้ำเราก็ใส่ไปประมาณสักครึ่งถังกว่านิดๆนะตอนนี้ ได้ระดับแล้วนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราจะเติม แบคทีเรียสังเคราะห์แสงสีม่วงลงไปนะครับ เราเติมแบคทีเรียสังเคราะห์แสงสีม่วงลงไป1ถัง แล้วก็คนนะครับ ก็ถือว่าทั่วแล้ว อันนี้เนี่ย เราจะหมักทิ้งเอาไว้ อย่างน้อยนะครับ15 วัน เพื่อให้เกิดการหมักก็คือเป็นกระบวนการที่ สารอินทรีย์ที่อยู่ในตัวขี้วัวเนี่ย เกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมี โดยอาศัยแบคทีเรียสังเคราะห์แสงสีม่วงเนี่ยเป็นตัวทำปฏิกิริยาต่างๆ เขาจะกินแล้วก็ถ่ายของเสียออกมาแล้วก็ขยาย จำนวนแบคทีเรียสังเคราะห์แสงให้เพิ่มมากขึ้นอยู่ในถังนี้นะครับ เดี๋ยวอีก15 วันเนี่ย มาดูกันนะว่าถังที่เราหมักแล้วเป็นยังไง วันนี้ Glory Farm พามาดู ถังที่เราหมัก ขี้วัวนมนะครับ ผ่านไปได้ประมาณ 15 วัน วันนี้เราจะลองเปิดดูนะครับ แล้วก็ กรองเพื่อใส่ขวดเอาไว้ใช้ เดี๋ยวดูขั้นตอนต่างๆนะครับ ถังนี้หมักผ่านไปแล้ว15 วันนะครับ ขี้วัวก็ลอยขึ้นมาอยู่บนหน้าแน่นไปหมด เดี๋ยวเราลองคนดูนะครับว่า จะมีลักษณะอย่างไร กดค่อนข้างแข็งนะครับ เพราะแบคทีเรียสังเคราะห์แสงก็ทำงาน เขาก็ขับแก๊สอะไรออกมา จะเห็นว่ามีฟองเต็มไปหมดนะครับ ลองดูนะครับลักษณะที่เราคนไปแล้วเนี่ย จะมีฟองเต็มไปหมดเลย เป็นฟองสองส่วนนะครับส่วนแรกจะเป็นฟองที่ แบคทีเรียสังเคราะห์แสงเนี่ยเขากินแล้วเขาก็เหมือนกับว่าหายใจอ่ะ มันก็ปล่อยก๊าซออกมานะครับ ก๊าซอันนี้เนี่ยก็อยู่ใต้ ขี้วัวอีกทีหนึ่งเพราะว่ามันอัดแน่นทำให้ก๊าซโผล่ขึ้นมาที่ผิวน้ำไม่ได้ ฟองลักษณะที่สองจะเป็นฉี่ของวัว ที่มีกลิ่นของแอมโมเนียมนะครับ ปนออกมาเพราะฉะนั้นปุ๋ยน้ำหมักขี้วัวนมนี้เราก็จะมีธาตุ ครบนะครับ NPK ต่อไปเราจะกรอง ปุ๋ยน้ำหมักขี้วัวนมนะครับ เพราะว่ามันจะมีตะกอนของตัวขี้ของมัน น้ำหมักขี้วัวก็ค่อยๆไหลผ่านผ้าขาวบางนะครับตัวกรอง ก็คงต้องปล่อยไว้สักพักให้มันค่อยๆ ไหลซึมผ่านผ้าลงไปนะครับอาจจะประมาณสัก 15 นาที จะเห็นว่าตัวขี้วัวนี่ก็ยังเป็นก้อน เพราะฉะนั้นถ้ายังเป็นก้อนเนี่ยข้างในเขาก็ยังไม่ได้ เหมือนกับว่ายังไม่ได้ถูกย่อยสลายอะไร จุลินทรีย์ยังเข้าไปทำงานได้ไม่ทั่วทั้งหมดนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเอากากตรงนี้ไป ใส่ใต้ต้นไม้เนี่ย ก็จะช่วยบำรุงต้นไม้อย่างดี อันนี้เป็นตะกอนนะครับเป็นกากของ ขี้วัวนมที่เรากรองเมื่อสักครู่นี้ นะครับเรากรองแล้วเราก็ เดี๋ยวเราเอามาใส่ต้นไม้ นี่จะเป็น ต้นดอกไฮเดรนเยียที่เราเพาะเอาไว้ สำหรับลงในเข่งนะครับ เราจะเตรียมเพาะต้นกล้าไว้ลงในเข่ง ต้นนี้จะเป็นต้นอะโวคาโด ที่ปลูกด้วยเม็ดนะครับ จะเป็นต้นสต๊อกที่เดี๋ยวเรา ก็จะเอากิ่งพันธุ์ดีมาเสียบ ฉะนั้นเดิมทีที่เป็นดินแดงที่มีธาตุอาหาร fertility เนี่ยอยู่แค่ระดับหนึ่งเนี่ยนะครับ พอเวลาผ่านไปนานๆเราเติมพวก ขี้วัวเนี่ยนะครับ ธาตุอาหารต่างๆมันก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็นระดับ 3 4 5 นะซึ่งถือว่า มีธาตุอาหารที่เพียงพอ โดยที่ไม่ต้องเติมปุ๋ยเพิ่มแล้วนะ ลำดับต่อไปนะครับเราก็จะบรรจุ ปุ๋ยน้ำหมักขี้วัวนมเนี่ยลงในขวดภาชนะ เพื่อไม่ให้มันเกิดการ ระเหยของไนโตรเจน แบบนี้เนี่ยนะก็จะอยู่กับเรา3 เดือน 6 เดือนยังไม่ได้ใช้มันก็ยัง รักษา ยังคงสภาพ คุณภาพของธาตุอาหารอยู่ จะเห็นว่าสีออก สีน้ำตาลเข้ม หลายปีก่อนนะครับ มีการทดลองของอาจารย์ มหาวิทยาลัยเกษตร วิทยาเขตกำแพงแสน นครปฐมนะฮะ อาจารย์เขาได้เอาขี้หมูมาหมักนะครับ โดยใช้ขี้หมู 20 กิโลหมักกับน้ำ200 ลิตรในถังใหญ่แบบนี้ นะครับหมักทิ้งไว้1 คืน 2 คืนแล้วก็ให้เกษตรกรนำไปฉีดพ่นมันสำปะหลัง ในไร่นะครับ ก็ปรากฏว่า มันสำปะหลังเนี่ยโตเร็วมากแล้วก็สามารถเพิ่มผลผลิต ขึ้นเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็สามารถที่จะ ประยุกต์เอามาใช้กับ หมักแต่อันนี้เสริมนะครับด้วยการใส่แบคทีเรียสังเคราะห์แสงสีม่วงลงไป ให้เขาเร่งการย่อยสลายถึงแม้ว่าในบรรดา ขี้หมูขี้วัวขี้ไก่เนี่ยมันจะมีจุลินทรีย์ย่อยสลายอยู่แล้วแต่เราเพิ่ม แบคทีเรียสังเคราะห์แสงเข้าไปนะครับเพื่อให้เขา ทำปฏิกิริยา แล้วก็ ขยายตัว ได้เร็วขึ้น ให้เรามองแบบนี้ครับ ให้เรามองว่า แบคทีเรียสังเคราะห์แสงหรือจุลินทรีย์ดีทั้งหลายเนี่ย เหมือนกับเรา เพาะเลี้ยงไส้เดือน นะครับไส้เดือนเนี่ยมันก็ กินแล้วก็ถ่ายเป็นมูลไส้เดือน จุลินทรีย์พวกนี้เหมือนกันเวลาเขากิน สารอินทรีย์ต่างๆที่อยู่ในขี้หมูขี้ไก่ขี้วัวนะครับ เขาก็ขับถ่าย ของเสียซึ่งมันจะเป็นธาตุอาหารให้กับ ต้นพืชนะครับ เพราะฉะนั้น นอกจากที่เราจะได้ธาตุอาหารโดยตรงจากตัวของขี้ของวัวแล้วเนี่ย เรายังได้จาก สิ่งที่แบคทีเรียสังเคราะห์แสงขับถ่ายออกมาปนลงมาอยู่ในน้ำนะครับ เราก็ไม่ต้อง ไปพึ่งปุ๋ยเคมีเอามาฉีดพ่นอะไรเลย นะครับเราใช้แต่ ปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพที่เราทำเองทั้งหมด หลังจากที่เราบรรจุ ปุ๋ยน้ำหมักขี้วัวนมใส่ขวดเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้จะ นำมาเปรียบเทียบให้ดู นะครับทางซ้ายมือ4ขวด จะเห็นเป็นสีน้ำตาลเข้มส่วนทางขวามือเนี่ยขวดโค้กนะครับ จะเห็นออกเป็นสีม่วงสีแดงๆอันนี้ถ้าถามว่า4ขวดทางขวามือขวดโค้กเนี่ยคืออะไร เชื่อว่าหลายคนคงตอบว่าเป็นแบคทีเรียสังเคราะห์แสงสีม่วง แต่จริงๆแล้วเนี่ย4ขวดทางขวาก็เหมือนกันครับเป็นปุ๋ยน้ำหมักขี้วัวนม2 สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยที่เรากรองใส่ขวดโค้กนะครับก็ยังเป็นสีเหมือนกับทางซ้ายมือแต่ตอนนี้เนี่ย ดูเหมือนว่า แบคทีเรียสังเคราะห์แสงที่อยู่ในน้ำเนี่ยเขาได้แบ่งตัวขยายก็เหมือนกับว่าเขาได้มีอาหารกินนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งที่เราสามารถ เพาะแบคทีเรียสังเคราะห์แสงได้โดยที่เราก็ไม่ต้องใส่ไข่ น้ำปลาผงชูรสอะไรนะครับ เฉพาะน้ำหมักขี้วัวที่เราได้เนี่ยมันก็กลายเป็น สีม่วงๆแบบนี้นะฮะสีแดงอมน้ำตาล ต่อไปเราจะผสม สารละลายนะครับลงไปในถังฉีดพ่นทางใบ วันนี้ก็จะใช้ ปุ๋ยน้ำหมักขี้วัวนมที่ผ่านไปแล้ว2 อาทิตย์เริ่มเป็นสี ม่วงแดงนะครับ ผสมกับแลคติกแอซิดแบคทีเรีย แล้วก็ขวดเล็กข้างหน้านะครับก็จะเป็น จิบเบอเรลินธรรมชาติก็คือ แกนกลางของต้นกล้วยนะครับที่เป็นสีขาวๆอยู่ตรงกลางเนี่ย เราเอามาหั่นแล้วก็หมักไว้ในถัง200 ลิตร ใส่ปุ๋ยน้ำหมักขี้วัวนมนะครับ1 ขวด เรามีเยอะนะครับ ไม่ต้องใส่100 ซีซี200 ซีซี มัน ไม่สะเทือนไม่สะดุ้งครับ อันนี้ลงเป็นขวด ทั้งขวดเลย จากนั้น แลคติกแอซิดแบคทีเรียที่เหลือในขวด อีกประมาณสัก600 ซีซี การปลูกแบบอินทรีย์เนี่ยไม่มีส่วนผสมตายตัวครับ เอาสะดวกเข้าว่า และอันสุดท้ายเป็นจิบเบอเรลินธรรมชาตินะครับ มันจะมีตะกอนเราก็ต้องให้ถ้วยกรองเนี่ยกรองตะกอนออกก่อน จากนั้นคนหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราเอาสารละลายไปฉีดพ่น ต้นอะโวคาโดนะครับ ต้นอะโวคาโดรอบที่อยู่รอบบ้านเนี่ย อายุประมาณ 4 ปี ให้สังเกตนะครับทรงพุ่มเนี่ยจะใหญ่มาก แล้วก็ใบจะเขียวมีความมันเงาครับเพราะว่าพอมันอยู่ใกล้ชิดเราเนี่ยเราดูแลทุกวันรักษาโรคถ้าเกิดขึ้นนะฮะแล้วก็ฉีดพ่นบำรุงเป็นระยะระยะ มันก็เลยทำให้มันโต ปีที่แล้ว ช่วงเดือนธันวานะครับธันวาแล้วก็มกรายังไม่ออกดอกติดลูกคือออกดอกแต่ไม่ติดลูกนะครับ ปีนี้เนี่ยเชื่อว่า ออกแน่นอนนะครับประมาณธันวามกราเนี่ยจะออกดอกติดลูกเป็นจำนวนมากเพราะว่าต้นเขาใหญ่ขึ้นเยอะ นะครับเดี๋ยวเราไปฉีดพ่นทางใบด้วยสารละลายที่เราเตรียมผสมนะครับ อันนี้เป็นต้นอะโวคาโดแฮสนะครับ ต้นนี้ออกลูกแล้ว นะแต่ต้น เมื่อสักครู่นี้เป็นพันธุ์ขุนแปะ01ต้นนั้นยังไม่ออกลูกนะครับ จะเห็นว่าลูกก็ บางลูกก็ใหญ่นะครับประมาณ200 220 กรัม บางลูกก็ประมาณสัก150ใบมีความ เขียวเข้มนะครับ
เร็วที่มัน
เราก็ฉีดพ่นทางใบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยปกติ ก็ขึ้นอยู่กับความขยันขึ้นอยู่กับอากาศด้วยฝนตกหรือแดดออก ถ้าเป็นไปได้ผมก็พยายามที่จะฉีดพ่นทางใบทุก10วัน แต่จะไม่เกิน15วัน เพราะฉะนั้นต้นอะโวคาโดที่อยู่รอบบ้านเลยเนี่ย จะสังเกตเห็นว่า มีความอุดมสมบูรณ์ สูงใหญ่นะครับ สูงใหญ่แต่เดี๋ยวเราก็ต้องคุมความสูงไม่ให้มันสูงเกิน นะอยู่ใกล้มือใกล้ตาใกล้มือเราเนี่ยเราก็ ถ้ามีเพลี้ยเราก็ตัดใบออก เพราะฉะนั้นเราทำอยู่ทุกวันนะฮะเดินรอบๆบ้าน มันก็เลย ไม่มีปัญหาว่าจะเป็นโรคตาย ขอบคุณมากครับที่ติดตาม Glory Farm สวัสดีครับ